ไปไหนอ่ะ
จะไปดูกล้วยสุกไหม
ที่ไหน
ที่รถ
อ๋อ
เดี๋ยวน้ำเย็นน้ำเยอะไม่ขี้เกียจออกแล้ว
อ่า ตอนนี้ก็เริ่มทยอยขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้นแล้วที่ท่วมมาแล้วถนนนี่
นั่นสิว่า3-4 โมงก็โรงเรียนเลิกก็เต็ม แต่วันนี้ขอให้น้อยกว่าเมื่อวานเถอะนิดนึงก็ยังดี
ก็ไม่ได้เข้าบ้านเลย
<laughs> ขอบใจนะไอ้จัดกูจะได้ลงนอนข้างล่างก่อนเมื่อย ขดตัวเมื่อยไปหมดเลย จะบัลเล่ก็นอนไม่สะดวกหลังไง เลยไม่ได้ปัญญาไม่ได้มีปัญญานี่แล้วขโมย ไม่มีปัญญาขโมยได้แล้ว เพราะเขาออกไปคุมแล้ว
Yeah.
วันนี้ลิลตีดีนะเจ๊ตุ๊ก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ถุงนึงอ่ะเก็บไว้ให้ลูก เลยมะ
เจ๊ตู้มาดาวเจ๊เจ๊เจ๊มา
เจ๊ตุ๊ให้น่ะก๋วยเตี๋ยวชุดหนึ่ง
ผมเกรงใจมันให้ผมเกรงใจ
มันเอามาให้ฉันไม่เคยเอาอะไรหรอกนะ
ไอ้มูลก็ให้มาข้าวต้มเดี๋ยวมันจ่าย
เอาวินนั่นเลยใครไปว่า
คุยกันไหม เอาไหมอ่ะ
อยู่ตอน ข้าว
ข้าวเลย ไม่รับสาย ตอนเรา
นั่นแหละนั่นแหละ มีแต่ที่เก็บให้ล้วงมันอยู่ข้างหลังนะเดี๋ยวของอะไรอยู่
เฮ้ยข้าวเลย
ดีนะไม่อยากเข้าบ้าน
เพิ่งตอนเข้าตอนนี้ออกมาก็ยังไม่เดินเยอะ มาซื้อเดี๋ยวฝากซื้อบุหรี่ซองนึงเดี๋ยวฝากซื้อบุหรี่ซองนึงถ้าไปไหนไหนเนี่ยร้านโตเกียวไม่มี มึนเลยเมาทั้งวันเลยหัวทิ่มหัวตำเลย
อยู่แม่งแล้วมันจะไปไหน
<laughs> หัวตำเลยเคยนะไม่ใช่ว่าไม่เคยนะขอบอก
ฮัลโหล กูจะออกไปเที่ยวมึงไงกินบ้างนี่ กูกิน เข้าบ้านน้ำท่วมกูเลยไปเยี่ยมมึงไง
รอรับกินอันนี้
มึงแบบนี้แหละแล้วกูจะไป กูจะไปเยี่ยมมึง
คุณ เออ
กูไม่ได้กระเป๋าออกมากระเป๋าอยู่น้ำท่วมในบ้าน
<laughs>